ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาปลูกฝรั่งแดงจักรพรรดินะครับเนาะ เป็นฝรั่งแดงจักรพรรดิ เป็นหน่วยมันสิออกสีม่วงๆ จักหน่อยเนี่ยนะครับเด้อ อันนี้ผมเอามาปลูก <coughs> ซ่อมอยู่กับต้นกล้วยนะครับ ที่มันตายนะ ปลูกต้นกล้วยที่มันตาย วิธีปลูกก็ง่ายๆ ครับผม ก้นหลุม อันนี้เป็นหลุมกล้วยเก่านะครับเด้อ มันผมปลูกกล้วย ไอ้กล้วยหอมทอง กล้วยหอมไอ้ปทุมนะครับ มันตาย อันที่ผมก็เลยเอาบักสีดามาซ่อมเบิ่ง ซ่อมเบิ่ง ปลูก ตอนนี้ก็ปลูกไปแล้วประมาณสี่ต้นนะครับ เอามาซ่อมพอดีตอนไว้นะครับ วิธีปลูกง่ายๆ ครับ ก้นหลุม ก้นหลุมพอประมาณครับ บ่ต้องเอาลำ บ่ต้องเอาลึก แล้วก็เอาส่ำถุง ส่ำถุงบักสีดาของเฮานี่นะครับ ส่ำถุงนี่ครับ อยู่ประมาณนี้ บ่ต้องใส่เศษหญ้าสดหรือเศษพืชเศษหยังลงไปเด้อครับเด้อ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ดินเป็นแก๊สนะครับ เพราะดินเป็นแก๊สแล้วเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาตายนะครับเด้อ ก้นหลุมพอประมาณครับ แล้วก็เอาถุงอันนี้ออก ถุงซ้ำออกนะครับ วางลงไป หันใบไปทางทิศตะวันออกนะครับ <coughs> หันหน้าใบมันไปทางทิศตะวันออกนะครับ อันกิ่งตอนนี้เป็นกิ่งที่ผมตอนเองนะครับเนาะ หันใบไปทางทิศตะวันออก เพื่อที่จะให้มันรับแสงนะครับเด้อ แล้วก็ถมดินลงไปนะครับ ช่วงนี้ปลูกหน้าฝนนะครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกนะครับ ตอนนี้ก็ยังลิ่นๆ อยู่ ก็หดน้ำ หดน้ำ วิธีหดน้ำก็หดซุมื้อครับ ช่วง 2 อาทิตย์หรือ 3 อาทิตย์แรกนะครับ ช่วงเดือนหนึ่งก็หดซุมื้อ มื้อละรอบ มื้อละรอบ ช่วงเช้านะครับ หรือช่วงแลงก็ได้ แล้วแต่คนถนัดเนาะครับเนาะ ผมไปก็ ถมไปของผมมันก็เป็นดินเหนียวนะครับเนาะ ถมไป พอถมเสร็จก็ถ้ามีพวกหญ้าแห้งนะครับ พวกเศษเฟียง พวกหยังจั่งซี้นะครับ ของผมก็มีเป็นพวกเศษเฟียงเก่านะครับเนาะ ที่ผมเอามาใส่ เอาก็เอามาถมเพื่อที่จะให้ดินมันชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นสายน้ำนะครับ สายน้ำที่ผมต่อไปแล้วนะครับ เพื่อจะให้มันอันนั้นชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาเลยครับเด้อ นะครับ ปลูกง่ายๆ ครับฝรั่ง มาที่นี่ก็รอหดน้ำอย่างเดียวนะครับ ง่ายๆ ครับ ปลูกบักสีดา ปลูกง่ายๆ นะครับ อายุอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นที่ปลูกนะครับ ปลูกแล้วนะครับเนาะ อันนี้เป็นบักทุเรียนนะครับ ทุเรียนต้น 50 บาทนะครับ ปลูกข้างๆ กัน เลาะๆ กันนี่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ปลูกไว้ ปลูกเมื่อกี้นะครับ ปลูกเป็นแดงจักรพรรดินะครับ แดงจักรพรรดิซื้อพันธุ์เพิ่นมาแล้วก็ มันได้ ประมาณโอ้หลายเดือนเติบครับเกือบปีแล้วครับผมก็เลยไปตอนมา ผมก็เลยตอนมาก็เลยเอามาปลูกอันนี้ต้นที่ปลูกเมื่อกี้นะครับเนาะ อันนี้ที่ปลูกเมื่อกี้ นะครับ อันนี้ก็สิเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ นี่ต้นที่ปลูกเมื่อกี้นะครับ ปลูกในป่ากล้วยนะครับ ผมเอามาซ่อมในป่ากล้วยบ่ได้ฟิกว่า ในป่านี่สิมีต้นหยังแน่เนาะครับเนาะนี่ครับ แถวนี้ก็สิเป็นแถวบักฮุ้งนะครับนี่ครับแถวกลางๆนี่เป็นแถวบักฮุ้งนะครับ ซ้ายขวาก็สิเป็นกล้วยนะครับ เดี๋ยวก็ถ้ามันใหญ่ขึ้นมากก็สิเลือกเอาอันใดอันหนึงนะครับปลูกไปก่อน เนาะ เฮาก็ปลูกไปก่อนอย่าย่านมัน ย่านมันบ่ติดนะครับเนี่ยย่าอันนั้นมันหลาย อย่าซีเรียสมันกับการปลูกอันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับเด้อ ที่ปลูก นะครับ ฝรั่ง แดงจักรพรรดินะครับหน่วยออกม่วงก็ผมก็ ท่านได้เคยกินหน่วยหรอครับ ท่านได้เคยกินหน่วยคือกัน เดี๋ยวปลูกล่องเบิ่งกินเบิ่งเดี๋ยวก็หูแต่ตอนออกมาแล้วนะครับอยากได้พันธุ์มันมาขยายครับสีมันงามนะ ท่านได้ลองท่านลองรสชาติเบิ่งเนาะ นะครับ ปลูกมันไป นี่ก็มีทุเรียนก็มีครับป้านี่ทุเรียนต้น50 บาทที่ผมเคยลงคลิปไว้นะครับเนาะ นี่ครับทุเรียนต้น50 บาทที่เคยลงคลิปไว้ อันนี้ก็เป็นฝรั่งอีกต้นหนึ่งนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ อันเวลาปลูกก็ปลูกหันใบไปทางทิศตะวันออกนะครับเด้อพยายามหันใบไปทางทิศตะวันออกเพราะว่าไอ้ มันสิได้รับแสงเนาะหน้าใบมันเนาะ ครับ แล้วก็สิมี ฝรั่งหงเป่าสือนี่ครับตอนมาคือกันเหลืออยู่ ต้นหนึ่ง เหลือต้นหนึ่งก็เลยเนี่ยครับเอามาปลูกนี่ซะ นี่ครับหงเป่าสือ เอาไปทางทิศตะวันออกนะครับเนี่ยเป็นอันนี้เป็นหงเป่าสือนะครับเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งมันใหญ่มันสิเป็นยังไงนะครับ ครับมีบักฮู มีกล้วยนะครับ นะครับอยู่ในป่าอยู่ทั้งโซน หน้าบ้านครับพยายามปลูกเรื่อยๆอันนี้เป็น มะเขือเทศนะครับ พยายามปลูกไปเรื่อยๆครับว่าช่วงหน้าฝนนี่ปีนี้เป็น ปีแรกที่ผมกลับมาอยู่เนาะ เป็นปีของการปลูกนะครับเนาะ เป็นปีของการปลูก ปลูกปีแรกก็สิปลูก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 พยายามซื้อเพื่อปลูกปลูกอย่างเดียวครับ ปีแรก ปลูกตายปลูกซ่อมตายปลูกซ่อมนะครับเนาะ มันนะอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้า นะครับ อันนี้ปีไงครับนะครับ นี่มือผม นะครับ ปีไงปีไงแห้งครับ ปีไงครับนะครับมือผม อันนี้ก็เป็นในสวน เป็นอยู่นานะครับ อยู่นาแล้วก็แปลงให้เป็นโคกนะครับ ขุดสา แต่ย่างลงไปเบิ่งทางล่างก็สิมี ฝนตกลิ่นๆ นะครับ ตอนนี้บ่รู้ในกล้องเห็นบ่ ตอนนี้ฝนก็ยังตกลิ่นๆ อยู่ ผมก็เลยถือโอกาส เอ้า เฮาปลูกต้น ปลูกบักสีดาดีกว่า ว่าซั่นดอก ชวนกับแฟนว่าเลย เอ้า เดี๋ยวปลูกบักสีดา สีดายังเหลืออยู่ห้าหกต้นซั่นดอก ก็เลยเอามาปลูกครับ ฝนตก เมื่อคืนฝนก็ตกครับ ครึ้มมาสี่ห้ามื้อ หัวแต่ตกมื้อหนึ่งนะครับ หัวแต่ตกมื้อเดียว ครึ้มอย่างเดียว เขาบ่มีแดดนะครับ เอาบัดทีนี้ โอ้ย ฮ้อนนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นสาใหญ่นะครับ สาใหญ่นี่กว้าง 30 คูณ 20 นะครับ สาใหญ่สระน้ำลึก ขุดลึก 3 เมตรเนาะ 3 เมตร ทั้งข้างจะเป็นไผ่นะครับ อันนี้เป็นไผ่ซางมนนะครับ ผมปลูกแต่ไผ่ซางมนครับ ปลูกใส่ลำ เพราะว่าโครงการสิใส่ลำหลายครับ ใส่ลำหลาย ก็เลยปลูกไว้อยู่เทิงๆ นี่มีอยู่ห้ากอ อยู่ข้างล่างมีกอหนึ่งนะครับ อยู่เลื่อยขึ้นไปจักหน่อยห้ากอครับ ลงไปทางล่างสุดนี่ห้ากอ โอ้ อีกกอหนึ่งครับ ปลูกปลาไหล พยายามบ่กินหน่อมันครับ สิเอาลำมัน พยายามสิเอาลำมันครับ เอาลำมันมาใส่นะครับ นี่ครับ ฝรั่งแดงจักรพรรดินะครับ มีตอนนี้ปลูกห้าต้นนะครับ อยู่ทางล่างก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะครับ เป็นอยู่ป่าบักสีดาคือกันนี่แหละครับ เป็นป่าฮงปอซือนะครับเนาะ ผมก็มีไว้อยู่ต้นหนึ่งนะครับ เพิ่นเอา ซื้อเพิ่นเลยซื้อมาเพิ่นมาต้นหนึ่งมาไว้เฮ็ดพันธุ์นะครับ เฮ็ดเป็นพันธุ์แล้วก็พอได้ตอนนะครับ โครงการผมก็คืออยากเฮ็ดเป็น โครงการของผมก็คืออยากเฮ็ดเป็นพวกขายพันธุ์ไม้ไหมครับ เป็นขายพันธุ์ไม้ แต่ว่าหากมีหลายๆ อย่างสินะ มีทุเรียน มีหยัง มังคุด เงาะหยังสินะครับ เงาะนี่ปลูกติดทั้งล่าง เดี๋ยวสิพาไปรีวิวเงาะนะครับ มื้อหลังนะครับเนาะ มื้อหลัง เดี๋ยวคลิปหลังนี่พาไปรีวิวเงาะนะครับเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆ นะครับ ช่วงฝนนะครับ ยังจืนๆ แฉะๆ อยู่เลยเนาะ รอบๆ บรรยากาศดีครับตอนเช้า ครับ บรรยากาศตอนเช้า อันนี้ครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ ปลูกรอบๆ อยู่นานะครับ นอนอยู่นาตื่นขึ้นกันหาแนวเฮ็ดครับ บ่อึดแต่แนวสิเฮ็ดอยู่นานะครับ เฮ็ดเคิ่งมื้อผมก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นครับ ประมาณนั้น นี่นะครับ เป็นบรรยากาศรอบๆ แล้วก็ปลูกบักสีดานะครับ เดี๋ยวสิได้อ้อมกระเบื้องครับ เอากระเบื้องอ้อมอยู่ อ้อมขึ้นมาเทิงๆ นี่ครับ ทั้งนี้ก็สิเป็น อันนั้นบักฮุ่งครับ บักฮุ่งแม่ผมได้มา เป็นหน่วยยาวๆ ผมบ่รู้เพิ่นว่าพันธุ์หยัง บ่รู้แขกดำหรือแขกนวลนะครับ ได้มาก็เอามาเพาะเมล็ดนะครับ เอาเมล็ดมาหว่าน เอามาเพาะ เพาะใส่แปลงแล้วก็เอาใส่ถุง ถุงซ้ำแล้วก็เอามาปลูกนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นหงเป่าสือที่อยู่ในป่ากล้วยนะครับ เอามาซ่อมกล้วยตาย ปลูก คิดเบิ่งเอาครับ ดินผม ถ้าขนาดปลูกกล้วยก็ตาย ดินผมก็ค่อยดัดแปลงเอาครับ ซุ่มงามๆก็มีครับ ซุ่มนี่จริงๆครับ ปลูกแล้วก็งามครับ นี่ครับ มีดอกกระเจียว นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปดอกกระเจียวอยู่ครับ รอบหลังเด้อ ครับ บักฮุ่งปลูก อันนี้เป็นกล้วยที่ผมกับปลูกไว้ตั้งปีที่แล้วนะครับ ปลูกมาแล้วมันเป็นกอใหญ่ๆนะครับ บ่ได้ดูแลหยัง ส่วนมากผมสิตัดหน่อถิ่มให้หมด จ่งไว้แค่ต้นเดียวนะครับ หน่อขึ้นมาผมก็เอาทิ้ง เอาทิ้ง เอาทิ้ง เอาทิ้งทั้งหมดนะครับ กล้วยมันก็สิต้นใหญ่จังซี่นะครับ คือกอนี่อยู่ประมาณ 10 กว่าต้นนะครับ กล้วยกอนี่ บัดนี้นี่ผมก็ตัดออก ตัดออก ตัดออกให้มันเหลืออยู่สามต้นนี่มันใหญ่กว่าหมู่ก็เลยจ่งไว้นะครับ เดี๋ยวก็เอารุ่นใหม่ขึ้นมานะครับเนาะ ส่วนคลิปนี้นะครับเด้อ ฝากไว้แค่นี้นะครับเด้อ ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเด้อ ขอบคุณครับ